ใกล้ที่สุกแล้วครับ พูดอ่ะ พูดอ่ะหืข้างหน้าคุณมีอากาศดึงดึงโอ้โอ้โอ้ โดนแล้วพี่น้องครับผม อุ้ยอุ้ยทางหน้านี่หลังนี้เอาแล้ว ดึงแล้วครับผมนี่อยู่ แม่นแล้วหลังหัน ถึกถึกพี่น้องครับผม ถึกแล้วถึกแล้ว นั่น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  ครับก็สวัสดีตอนบ่ายครับผมสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้พามาหาปักเบ็ดอีกแล้วนะครับผมกับเหยื่อเขียดนะครับเนาะเขียดมันเหลืออยู่เมื่อวานนี่ครับใส่ได้อีกอยู่นะครับเนี่ยเหลือหลายเติบนะครับเนาะเมื่อวานนี่เหยื่อมันบ่ค่อยหล่อนนะครับบ่ค่อยได้เปลี่ยนนะครับมื้อนี้ก็มาซ้ำหมายเก่าเมื่อวานนะครับผมด้านหลังนี้ครับที่ผมใส่เมื่อวานนะครับเนาะ ปลาตัวใหญ่ดีนะครับผมแถวนี้ก็เลยสิมาซ้ำนะครับกับเหยื่อเขียดกับเบ็ดห้าสิบหลังคือเก่านะครับผมเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหมายก่อนนะครับผมเมื่อวานนี่แถวนี้ยังเป็นน้ำขาวๆอยู่นะครับ นี่นี่นี่ บริเวณนี้ บริเวณนี้เป็นน้ำขาวอากลากเบิดตอนนี้เห็นอ่าเขาเน่าตายแล้วนะครับผมอันนี้ผมเป็นฟางเขานะครับผม เอฟ ซี หลายท่านบอกว่านาเจ้าคือท่านได้เกี่ยวอันนี้ผมเป็นเขาเกี่ยวนะครับผมก็คือเขาเขียวๆนี่แหละพี่น้องครับผมเขาเขียวๆเนี่ยแล้วน้ำมันท่วมแล้วก็มันเน่าตายนะครับผมจนกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับผม ตายเบิดเขาบ่ได้เกี่ยวดอกครับผมพุ่นระดับน้ำห้อยน้ำขึ้นนะครับผมเห็นปะ พูดอะพูดอะระดับน้ำเห็นขอบสระเพิ่นบ่ครับ น้ำขึ้นเป็นเมตรสองเมตรครับแถวนี้เป็นทะเลหมดเลยตอนน้ำท่วมนะครับตอนนี้มันลดลงแล้วนะครับตามนี้ละน้องครับผม มื้อนี้มีเวลานะครับเดี๋ยวผมที่ กระจายเบ็ดไว้ก่อนนะครับ ปักไว้ที่นะครับ กดมองไว้ ประมาณนี้ น้ำยังหลวดคะน้าอยู่ครับมึง อ่ะหลังสุดท้ายนะครับผม กระจายเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าเหยื่ออยู่กระท่อมพุ่นครับต้องย่างไปเอานะครับผม ข้างล่างนี่คือกลัวนะครับเนี่ยเขาลอมแหลมจังซี่ครับเนี่ยป่ามีโอกาสที่จะเห็นเขียดเห็นเหยื่อเฮานะครับ ทั้งเข่งหันนาพูดนะครับผม เขามันสิทรงหนาๆเนี่ยจักหน่อยเดี๋ยวรอเบิ่งหัวค่ำ ถ้ามองนี่มันคือกับสิย้ายลงมานะครับผม ใส่พูนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเอาเหยื่อมาใส่ครับ แรงแล้วล่ะพอใส่ได้แล้วครับผม เริ่มใส่กันเลยนะครับเห็ดมองใส่เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็ง่ายเนี่ยจักหน่อยอู้ ตายแล้วถุงเชือกขาด ใส่ง่ายเลยครับบัดนี้ ทางเท้งนี่น้ำบ่ค่อยไหลนะครับน้ำน้อยเดียว บ่รู้ว่าปลาลงไปหรือยังนะครับ เอา ลองเบิ่ง เหลืออยู่ประมาณสี่หาหลังนะครับผม ค่ำพอดีนะครับรอบแรกน่าจะบ่ได้ย่างเบิ่งนะครับเพราะว่าน้ำมันลวดคะน้านะครับย่างยาก เดี๋ยวเรารุ่นรอบหัวค่ำเลยนะครับพักจากเช้านะครับเนาะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเบ็ดรอบหัวค่ำกันนะครับประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับผม ไปครับผมสองทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวไป รอเบิ่งเบ็ดกันนะครับมันมีหยังติดเบ็ดบ่นะครับผม มื้อนี้ก็บ่ค่อยมั่นใจปานใดนะครับเพราะว่าน้ำมันลดลงหลายพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็ลมนะครับ ลมวิววิวคือจังฝนสิตกห้ำบ่คืนนี้ <laughs> ผมนั่งอยู่ห่างก็บ่ ได้ยินเสียงปลา ตีปลาสวบเลยนะครับ สองหลังแรก เงียบกิ๊บนะครับผม พุดะเขียด สบายดีครับเขียด นี่ บ่มีหยังมาตอดเลยมีจาก โตสองโตบ่พี่น้องครับผม ห่อข้าวเปล่ามาได้เนี่ยมื้อนี้ อุ้ยเขียดสบายดี เนี่ย ว่าอยู่มันเงียบบ่ได้ยินเสียงปลาตีครับผม เดี๋ยวดึกๆอาจจะได้ย้ายลงลึกๆนะครับผมไปน้ำเลิกเลยนะครับ เอาละเด้อมีปลาบ่เนี่ย บ่ร่อนจากหลังพี่น้องครับผม ซื่อๆอยู่ หุ้ยหลังพุ่นหมูพี่น้องครับผม พุดะพุดะ ไปคันเบ็ดเปียกๆอยู่ เดี๋ยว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 อยู่บ่ อยู่ให้ได้เด้อ คือนิ่งแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่อยู่โอ้ย กินเหยื่อไปแล้ว โอ้ยเขียดฮอดบ่หลอน หุ้ยหุ้ยหุ้ยทางหน้านี่หลังนี้เอาแล้ว ดึงแล้วครับผมนี่นี่ โอ้คือนิ่งหยุดแล้วติเฮ้ยหลุดแล้วติ อยู่บ่พี่น้องเฮ้ย เดี๋ยว อย่าว่าหลุดเถอะเว้ย โอ้อยู่อยู่อยู่ น้ำรวดกันนะพี่น้องครับผมไปมองสูงๆพุ่นอุ้ยแต้มสวยนี่ตัวแรกแหกมันพี่น้องครับผมปลาอยู่น้ำลึกนะครับมันคือตื้นบ่ถือเลยอืมกดง่ายอันนี้เอาละติดถุงไว้แล้วนะครับผมตัวนึงกูด่ะเขียดเหยื่อบ่ค่อยร่อนนะครับผมส่วนมากที่มีอยู่นะครับเนาะนี่เหยื่อนะครับผมปลาอาจจะกำลังขึ้นมานะครับผมช่วงหัวค่ำเดี๋ยวรอเบิ่งดึกๆจักหน่อยถ้าบ่คือก็ย้ายลงต่ำๆนะครับผมหลังนี้เขียดเหลือแต่ก้างแบบนี้ปลาน้อยครับปลาน้อยมันเล็มนะครับผมเหยื่อตายสุดท้ายบ่หล่อนพี่น้องครับผมเอาเลยเด้อมื้อนี้ถึกตัวเดียว <laughs> เสียงปลาสวบอยู่นะแต่ว่ามันบ่ทันได้กินเหยื่อนะครับเอาเอาเอาได้ปลาตัวนึงนะครับผมเดี๋ยวไปจี้กินข้าวแลงนะครับ
รอบหัวค่ำได้มาตัวเดียวนะครับผมนี่ครับเจ้าที่ให้มาจีกินแรงนะครับเนาะนี่ครับปลาคอกันรุ่นงามๆแล้วครับผมเดี๋ยวก็ที่ปิ้งกินนะครับจีกินข้าวแลงนะครับผมเอาเดี๋ยวรอเป็นทานก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะปิ้งปลา
ดีที่ได้ตัวใหญ่นะครับผมถ้าตัวนี้น้อยนี่บ่พออิ่มแล้วนี่ <laughs> ใครอยู่นะครับฟืนเป็นทานแล้วครับผมนี่ใกล้ที่สุกแล้วครับปูแม่นะครับผมนี่มาเสร็จเรียบร้อยครับผมอู้ยน่าจะสุกเลยล่ะควรทวนทวนจีบะคอนะครับผมอาจจะสุกแล้วครับโอ้โหขาวจั๊วะเดี๋ยวเอาเข้าให้เจ้าที่ก่อนนะครับผมเจ้าที่เจ้าทางกินปลานะครับผมปลาคออืมเนื้อขาวๆนะครับอันนี้เจ้าปลาแดกพริกป่นนะครับผมอ่ะมาเด้อเจ้าที่เจ้าทางกี่เตาเดี๋ยวเบิ่งอีปูก่อนมันบ่อู้ปูมันบ่ทันหลายครับผมน้อยเดียวพูดอ่ะอืม
มาครับผมกินข้าวแลงนำกันนะครับผมจีปลาคอนะครับกับจีปูนี่ปูนานะครับเนาะตัวหนึ่งนะครับผมกินซ้ำนี่แหละนะครับเดี๋ยวเข่าติดมือนะครับผมมันบ่เดี๋ยวลองปลาคอก่อนนะครับผม อืม โอ้ปลาคอตัวนี้อ้วน นะครับ โอ้ยหอดพี่น้องเลย หอดหอด หอด กลาง นี่แก้วปลาแดกครับผมใส่พริกป่น อืม เอาผักมาพร้อม ผักแดง มันต้องกินร้อนๆแบบนี้ครับผม จีทิ้งไว้เพราะแซ่บ ไว้ อืม อีปู มันมีน้อยเดียวนะครับผม มันบ่หลาย พูดละช่วงหน้าหนาวนะครับอีปูจังเริ่มมันช่วงนี้ก็ มันหลอกคาบนะครับผม ปู เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับเนาะกินข้าวอิ่มแล้วก็ไปเบิ่งเบ็ดกันเลยนะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับรอบสอง กินข้าวแล้วก็ไปย่างเบิ่งเบ็ดกันนะครับ เขาทาอยู่นะครับผมจีปลาฮ้อนๆรอบดึกก็ได้ มีแก้วปลาแดก ไปครับผมสี่ทุ่มกว่าๆนะครับผมกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวไปรุ่นเบ็ดกันนะครับ ว่าสิหมานบ่ มีจาก หางสองหางบ่พี่น้องครับผมเดี๋ยวไปรุ่นกันปลามันก็หู้ ว่าน้ำลดคือกันนะครับมันขยับลงเร็วขนาดเลย เมื่อวานนี่ใส่อยู่พูนทางเทียงพูนสูงกว่านี้อีก ถึกดีขึ้นยัง บัดนี้น้ำลดปุ๊บ ลงแล้วนะครับผม บูอยู่ หืข้างหน้าคุณมีอากาศดึงดึงโอ้โอ้โอ้ โดนแล้วพี่น้องครับผม โดนแล้วโดนแล้ว นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ได้ ตัวมัน โอ้ใหญ่เติบนะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยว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  ค่อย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  นี่ มาแล้วพี่น้องครับผม ใส่ถุงก่อนครับ เอาละมาแล้วหนึ่งแต้มนะครับผม รอบนี้ตัวใหญ่เติบนะครับ กินห่างๆครับผม เขียดบ่หลอด หลังนั้นมีอาการ สายเอียงๆบ่อยู่ดอกมั้งทรงนี่ บ่อยู่แล้วครับ ทั้งล่างนี่ก็บ่กิน นี่ เขียดสบายดี ฮะหลังนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลากครับหลังนั้น อยู่บ่ล่ะ อืม บ่อยู่ครับผม อุ้ยเงียบกริบ สุดท้ายแล้วครับ นี่ บ่หล่อนพี่น้องครับผมตึกปลาตัวเดียวนะครับเนาะรอบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาเขียดลงอีกก่อนนะครับ สรุปผลงานคืนนี้นะครับก็ได้ตัวหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับ ตัวใหญ่เติบนะครับผม รุ่นประมาณสามขีดสี่ขีดนะครับผมแล้วก็ตัวหนึ่งจีกิน ถึกปลาสองตัวครับคืนนี้ บ่ค่อยถือปานใดนะครับเนาะจังใดก็รอรุ่นตอนเช้านะครับผมย้ายเบ็ดมาประมาณสิบกว่าหลังสิบแปด สิบเก้าหลังนะครับผมมันลงหม่องเลิกๆเนาะครับเนาะรอรุ่นตอนเช้าพร้อมกันนะครับผมอีกเทียนึงว่าสิหมานเพิ่มบ่นะครับผมสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ฮะได้ตัวหนึ่งน้องครับผม สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งครับผม เช้านี้ไปรุ่นเบ็ดกันนะครับ ว่าสิหมานบ่เมื่อคืนนี้ก็บ่หมานครับผมยามสองรอบได้ปลาสองตัวนะครับเมื่อคืนนี้ อ่ะไปรุ่นน้ำกันเช้านี้ บัดหามันหมานรอบเช้านะครับผม บรรยากาศเช้านี้ลมวิววิวเย็นเย็นคือจัง หน้าหนาวนี่พี่น้องครับผม นี่หมอกนี่เก็บเบ็ดไปแล้วนะครับ น้ำมันแห้งเหลือน้อยเดียว ผมสิเหลือเอาไว้เต็มอ่องลึกๆนะครับผม เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบ็ดฟังทั้งสายนี่หมูบ นะครับผมนะ อยู่บ่พี่น้องวะ ไปเบิ่งดู อยู่เถอะ บ่มีห้อยดินครับ บ่อยู่ครับแบบนี้ บ่มีป่าแท้พี่น้องครับผม เขียดคือเก่าเลย เนี่ย ตั้งแต่แลงฮอดเช้านะครับ อ่ะเขียดนี่ก็สิปล่อยนะครับ ปล่อยไป มันอย่างดิ้นอันนั้นนะอุ้ยแม่นแล้วหลังหัน ถึกถึกน้องครับผม ถึกแล้วถึกแล้ว นั่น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  น้องครับผม ไงบ่ เดี๋ยวละ โอ้ ดูได้เตียโอ้ยังอยู่ อืออือ นี่เอาละ แต้มหนึ่ง กัดเลิกครับผมเอาไปทั้ง เบ็ดนี่แหละ เอาละแต้มหนึ่ง มีแต้มมีตัวเสานี่ก็ดีใจแล้วนะครับผมเนี่ย มันนิ่งเกินไปครับ เขียดเรือ สองหลังเลยวิหลังพุ่นถึกแล้วพี่น้องครับผมดิ้นอยู่พุ่น พุ่นเป็นฟ้องอยู่พุ่นครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไปเบิ้ง พุ่นพุ่นพุ่น เอาเอา ตัวใหญ่บ่พี่น้องครับผม ตัวใหญ่หรือเปล่า อืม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  โอ้ใส่เดียวกัน อืม อืม โอ้ย บ่หมานเทพมื้อนี้ หลุดครับผม ติดมินเนาะครับเนาะ มาเบิ่งหมายนี่ครับผม ใจมาลงน้ำลึกนี่ นี่นี่หลังแรกก็เห็นดิ้นแล้วครับ ปลายัง โอ้ชนปกน้อย เอา ปนปน <laughs> เอาเบิดครับว่าแต่ติดเบ็ด ตัวนี้น่าจะบ่รอด คืนเบ็ดครับ น่าจะตาย หลังนี้มีเขียดอยู่นะครับผม นี่เขียด เดี๋ยวผมย่างไปดันประมาณสี่หาหลังนะครับเดี๋ยวย่างกลับคืนมาเก็บ หลังนั้นก็ตั้งอยู่ ฝั่งทางนี้นี่ โอ้เหยื่อหล่อนครับหลังนี้ เหยื่อหล่อนแล้ว ข้างหน้าผุนสงโกงๆครับผมนั่นนั่นนั่น อยู่บ่น้องผม โอ้ตายแล้ว นี่นี่ ขาวกินเลน โอ้ใหญ่เติบนะ แต่ว่าตายนะครับผม โอ้โห อาปากสวอเลยครับผม โอ้ กลืนไป ออกทางนี้นะครับผม นะตัวใหญ่เติบเสียดายมันตายนะครับ โอ้เขียดยังอยู่คือเก่า ป่าไปใส่เบิด นี่ เขียดดิ้น ดีอยู่ เหมือนเดิม ครับผม เหยื่อบลอด หลังสุดท้ายครับผม โอ้บ่มีอาการเลยแถวนี้ โอ้กินครับ เขียดก็อยู่คือเก่า นี่เขียดก็ดิ้นดีขนาดแต่ว่ามีปลากิน เก็บเบิดแล้วครับผม เอ๊ะปลาเมื่อนี้บกินเบ็ดครับนี่ไปตามมีอยู่นะ แต่ว่าบกินนะครับผมเก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับเช้านี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดนะครับได้ปลาสามตัวนะครับผม กับพอได้อยู่พอได้กินนะครับเนาะเดี๋ยวไปเทให้เบิ้งอยู่บ้านนะครับผมสรุปผลงานรวมๆ
ฮอดบ้านแล้วครับผมเช้านี้ได้มาอีกสามตัวนะครับ
นะครับผม
นี่ตัวใหญ่นี่ตายนะครับผมตายแล้วตัวใหญ่ ใส่งามๆ อันนี้ก็ใส่งามๆตัวนึงนะครับผม แล้วก็ตัวน้อย ตัวนึง อะได้สักนี่แหละครับผมมื้อนี้ประมาณนะครับ
นี่ครับผมสำหรับผลงานอันนี้ปลาเมื่อวานนะครับเดี๋ยวผม ที่พาไปปล่อยปลาตัวนี้นะครับผมเนี่ย ปลามันพิการงอๆนะครับผมน่าจะถือไฟนะผมว่า นี่เห็นไหม ถ้าไม้ใดมีมนุษย์ไฟฟ้านี่ปลามันสิคดๆงอๆจอยๆผอมๆที่แหละบ่ค่อยสมประกอบ นะครับผมนี่หนึ่งสองสามสี่นะครับผมพอได้ต้มนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้แล้วก็ปิ้งกินเมื่อคืนนี่ตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่ก็ปิ้งตัวใหญ่เติบเลยรุ่นนี้แหละนี่โอ้ใหญ่กว่านี้อยู่น่าจะรุ่นนี้นะครับปิ้งเมื่อคืนนี้ นะครับอ่ะ พอได้อยู่พอได้กินครับผมของตามธรรมชาติครับเอาเนี่ยเอานอนบ่ได้ครับผม ไปเดี๋ยวที่พาไปปล่อยปลากันนะครับผม นี่ นี่ปล่อยมองนี่แหละเนี่ย น้ำไหลใสสะอาด นะครับ นี่ครับผม ปลา <laughs> เอาไป อาจจะรอดอยู่นะครับผมเกล็ดมันแดงหน่อยนึง นะครับแข็งแรงอยู่ นั่น รอดอยู่ดอก